ลี่พี่จะสดสดกับหนู พี่จะขอเป็นแฟนคลับ วันนี้เป็นน้องใหม่ของหนู
โอ๊ยขอบพระคุณค่ะพี่
พี่ประทับใจหนูมากมาเลยมาสดสดนี่กำลังอยู่ เพราะว่าช่อง YouTube พี่นั่งตรงนี้เลยลูกสดสดเลยคนจะได้เห็นความน่ารักของหนู
ขอบพระคุณค่ะ
หนูนั่งกับพี่ดูวิวสิ
ขอบคุณค่ะพี่
แล้วพี่ตื่นเต้นมากเพราะอะไรรู้ป่ะพี่อีทเขาเขาชวนพี่มาเชิญนั่งเลยลูก
เหรอคะ?
แล้วปรากฏว่าพี่เองก็คือเคยเป็นสื่อมาก่อน แต่ว่าเออเคยเป็นดีเจเป็นสื่อ แต่ว่าทีเนี้ยพี่ก็หยุดไปเรียนต่อแล้วกลับมา แล้วพี่ก็เปลี่ยนสายมาสอนหนังสือสอนภาษา
ค่ะ
แล้วแต่ก็พี่ก็ยัง
ภาษาอังกฤษเหรอคะ?
ใช่ใช่แล้วพี่ก็ยังทำบังเอิญว่าพี่มีช่อง YouTube เล็ก ๆ แต่ตอนนี้คนติดตามเพิ่มขึ้นจากการที่พี่ไปเที่ยวไปกินเอาของดีๆมาฝากช่องพี่
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็มีโฆษณาเข้าเรื่อยๆ แบบรวมประมาณเกือบ สี่สิบตัว
โอ้
แล้วพี่ก็รู้สึกเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ไปกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่ต่างๆ ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาดใหญ่พัทลุงไปรีโทบ็อกซ์ไปโรงแรมรีสอร์ทคลองสวนพลูก็ไปไป
แสดงว่าพี่ชอบกินเที่ยวเล่นแล้วก็อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่แล้วปรากฏพี่มาวันนี้อ่ะพี่ไม่นึกว่าพี่จะประทับใจหนูมาก เพราะตอนแรกพี่ก็ให้กำลังใจหนูจากข่าวเนาะแต่ด้วยความยุ่งเราก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงมานาน แต่ด้วยความที่ว่าตอนสมัยพี่เป็นนักข่าวอ่ะการเมืองอ่ะเขาก็ส่งพี่ไปทำข่าวบันเทิงไปตามพี่ตู่นันทิดาไปนวรัตน์ไปประมาณอย่างเงี้ย แล้วพอมาอย่างเงี้ยก็มีแบบเฉียดเฉียดมาบ้างพี่อิทรู้จักพี่อิทไหมพี่อิทจะเป็นทีมเอ่อของพี่พี่แนนนี่แหละเขาจะแบบส่งข่าวตลอดว่าวันนี้มีน้องเออมางานเนี้ยพี่ก็เลยแบบเฮ้ยต้องมาว่ะแล้วเนี่ยจริงๆพี่มีนัดเอองานเนี่ยเย็นตรงตรงแถวแถวดินบรรทัดทองอ่ะพี่ก็เลื่อนเพื่อว่าจะรอหนูนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะระหว่างชาร์จแบตทำไมเราไม่สัมภาษณ์หนู
พี่อีทรู้จักค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพี่ยิ่งเห็นตอนหนูเต้นอ่ะมันธรรมชาติมันธรรมชาติแล้วมันน่ารักพี่ก็แอบลงใน
<laughs>
YouTube ไปไปสองคลิป
ขอบพระคุณค่ะพี่ขอบคุณที่เมตตาค่ะ
สั้นๆเดี๋ยวจะสัมภาษณ์หนูแต่บอกเกริ่นก่อนหนูจะได้รู้ว่าพี่พูดแบบไม่มีสคริปต์แล้วก็ไม่ได้เตรียมมาว่า
หนูค่ะ <chuckles>
จะต้องเป็นสัมภาษณ์แบบนักข่าวคือเนี่ยจะมาฝากแฟนคลับที่อยู่ในช่องของพี่โดยเฉพาะเลยนะฮะแล้วทีนี้อะไรนะพี่อ๋อผมก็นึกว่าพี่กำลัง
ได้ค่ะ ขอบคุณ เออ
ไม่เป็นไรธรรมชาติดี แล้วดูซีวีทุกคนแล้วด้วยความน่ารักของน้องเขาวันนี้ฉันต้องจัด แล้วบังเอิญพี่แนนก็บอกได้เลยขอขอแบบสบายสบายอยู่แล้วพี่ก็ในสัมภาษณ์วันนี้ก็ประทับใจหนูมาก
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงให้หนู
แล้ว ใช่ใช่แล้วเมื่อกี้พี่อิทเขาก็ติดงานใช่ไหมพี่ก็ส่งคลิปที่พี่โพสต์ไปอ่ะยังยังยังมียังลงไม่หมดนะ
ค่ะ <chuckles>
นี่ยังลงไม่หมดเดี๋ยวประทับใจแล้วหนูคือน่ารักอ่ะบอกตรงแล้วก็อ่าแล้วทีนี้เอาไงดีเอาจะเริ่มก่อนใช่ไหมพี่เขาจะได้
อะฮะ
ถามหนูว่าเอ่อจากวันนี้มีอะไรอีกที่หนูอยากจะพูดบนเวทีพูดไปหมดแล้วยังมีอะไรที่แบบอยากจะบอกกลุ่มของพี่ตรงเนี้ยแฟนคลับของพี่ที่ติดตามอยู่
หนู เรื่องที่หนูอยากจะพูดขอเป็นกำลังใจแล้วกัน ถ้าพี่ ๆ คนไหนที่ได้เจออุปสรรค ไม่ว่าจะ จะอุปสรรคใด ๆ ก็แล้วแต่
จ้ะ
หนูอยากให้พี่ ๆ สู้ เพราะว่าหนูก็เคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว เคยคิดจะจบชีวิตตัวเองด้วยกรณีที่ข่าว drama
ที่เป็นข่าวอยู่
หนูโดนไป หนูได้โดนคุณเอิร์ก เรดเดลเลอร์ โกงเงินหนูไป สามสิบสี่ล้านเนาะ มันได้ทำให้หนู มีช่วงเวลาที่มันเลวร้ายมากๆหนูต้องกินยา
เออ ๆ ๆ ครับ
กินยานอนหลับ ยาคลายเครียด
อืม อือๆๆ
เป็นจำนวนมาก แล้วหนูก็คิดว่ายานี้มันไม่ได้ช่วยทำให้หนูดีขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูดีขึ้นก็คือพลังของตัวเอง พลังจิตตัวเอง พลังของตัวเอง ความรักตัวเอง
จ้ะ
เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณรักตัวเอง สิ่งต่างๆ สิ่งใด ๆ ที่มันรุมเร้าคุณน่ะ มันจะผ่านไป
อืม
คุณจะมีศักยภาพเดินหน้าต่อไปข้างหน้า คุณรักตัวเองเมื่อไหร่ สิ่งดีๆ กลับคืนมาให้คุณแน่นอน และวันนี้ลี่กลับมารักตัวเอง และวันนี้ลี่ก็ได้โอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่
ครับ ครับ
ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภ จริงไหม เป็น
อาๆ ๆๆ
ทุกขลาภ ถ้าภาษาไทยเรียกว่าทุกขลาภ และหนูเชื่อในพลังของพระพุทธศาสนาขององค์พุทธะ
อืม
หนูคือสาวกของพุทธะ
ครับ
หนูเชื่อในพลังบุญบารมีของปู่ย่านาคราช
อืม
เมื่อใดก็ตามที่เราศรัทธาตัวเอง เรารักตัวเอง แล้วเราขอพรปู่ย่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัว
ความศรัทธา
เราต้องศรัทธาสิ่งที่เราขอ
อา
แล้วสิ่งที่เราขอจะส่งผลในวันที่มันเหมาะสม และวันนี้หนูเหมาะสมที่หนูได้เป็นลิลลี่สไตล์คนใหม่ที่มีพลังมากกว่าเดิม
เข้าใจเลย อาๆ
และหนูอยากจะฝากพี่เอิร์กเรดเดลเลอร์ว่าคุณไม่มีวันที่จะทำให้ฉันจมได้ และฉันจะลุกขึ้นมา สู้คุณด้วยตัวต่อตัว ตาต่อตาฟันต่อฟัน ถ้าหนูยังมีลมหายใจอยู่ กูจะไปลากคอมึงมาชดใช้กรรมให้ได้
อันนี้คือเขาเรียกว่า ไปด้วยเหตุผลเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าจะอะไร เราเข้าใจความรู้สึกหนูเลยนะ พี่เข้าใจเลยอะ แล้วทีนี้พูดถึงตรงเนี้ยมันเป็นไปเรื่องของกฎหมายอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูดำเนินคดีไปเรียบร้อย
เรื่องเนี้ยอา ๆอา โอเค
ก็เป็นคดีอาญา
ครับ
ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้ว หนูได้ฟ้องเขาตรงต่อศาลเนาะ แต่เขาไม่มาแล้วก็ไม่มีทนาย
อืม
ไม่มีแม้แต่เงาอะไรใด ๆ เลย เขามีแต่น้ำลายว่าจะกลับมาสู้คดี จะให้ทนายมาเคลียร์ แต่ไม่มีอะไรใด
ครับ
ๆ แล้วเขาก็ไม่เคยเคลียร์ใจกับหนูอย่างที่ว่านะคะ
อา
เพียงแค่หนูรับฟังปัญหาเขาเท่านั้นเองว่า
อา
เหตุใดทำไมเขาถึงต้องหนีออกนอกประเทศไป หนูพูดย้ำชัดเจนว่าถ้าพี่บริสุทธิ์ใจ พี่ต้องคืนเงินหนูมา หนูถึงจะให้โอกาสเคลียร์ใจพี่ แต่วันนี้เขา
ครับ
ได้พิสูจน์แล้วว่าเขาแค่จะสร้างภาพแล้วไปหลอกประชาชนอีกครั้ง
ใช่ ทุกคนก็จะเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกกระทำเนาะเข้าใจเลย
ค่ะ
ให้กำลังใจน้องลิลลี่ แล้วก็ทีนี้ถามเรื่องงานก่อน วันนี้มาแบบว่าสดใสมีคือพี่ประทับใจในตัวความเป็นตัวเองของหนูแล้วก็ให้กำลังใจเนาะทุกคนก็คงรักลิลลี่แหละแล้วทุกคนก็รู้ว่าลิลลี่เนี่ยอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับเราไปไปมามาตอนนี้ปักหลักอยู่ที่เมืองไทยรับงานหรือว่ากลับไปที่ลาวยังไงฮะ
อ่า หนู หนูเป็นลูกหลาน
ครับ
สปป.ลาวนะคะ เป็นคน เป็นคนลาว
ครับ
เป็นคนลาว แต่ว่าพ่อแม่ตระกูลเป็นคนเวียดนาม
อ๋อ
ตระกูลเป็นคนเวียดนาม แล้วก็พ่อแม่ท่านก็อพยพมาอยู่ที่ประเทศลาว
ครับ ครับ อ๋อ อ๋ออ๋อ
หนูกำเนิด ข้อยกำเนิดอยู่ประเทศลาว แล้วก็แปดขวบอยู่เมืองไทยแล้วก็อยู่กรุงเทพตั้งแต่แปดขวบ
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อ
อยู่กรุงเทพตั้งแต่แปดขวบ หนูก็ย่าง ย่างก้าวมาอยู่แผ่นดินญาติพี่น้องเนาะ ก็หนูก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าหนูจะอยู่ตรงไหน หนูก็รักบ้านเกิดตัวเอง
ครับ
นั่นก็คือประเทศลาว หลายคนบอกว่าเป็นหยังบ่เว้าลาว เราก็จะบอกว่า
<chuckles>
หนูบ่ได้เสแสร้งเด้อ หนูเว้าลาวได้นะ ผู้ใดด่าหนูนะหนูเข้าใจเดะ แต่ว่า แต่ว่า
อ่า
ภา
จริงๆไทยลาวก็พี่น้องกันแหละบ้านใกล้พี่เมา
เออเราเว้าภาษาลาวได้ เว้าภาษาเวียดนามได้
ใช่เออเออ
กับ แต่ภาษาที่ถนัดเป็นภาษาไทย เพราะว่า
ครับ
เราน้อย ตั้งแต่น้อยโตมา
อาอ่าโตมาที่นี่เออ
หนูโตที่เมืองไทยแล้วมันใช้ภาษาไทยเป็นเป็นหลัก
ค ครับ
แต่หนูก็ไม่ได้ลืม บ่ได้ลืมภาษาบ้านเกิดของตัวเองนะ
อ่า
บ่ได้ บ่ได้ลืม แล้วก็ยังรักแล้วก็ใจรักภา อาหารอาหารลาวหลายอือ
ไทยลาวอ่าอ่าทีนี้พี่ถามนิดนึงอยู่มาไทยมานานเนาะมีศิลปินคนไหนที่โปรดในดวงใจอ่ะบางทีเราก็ไม่ได้พูดกับสื่อกับอะไรเหมือนกับเราอยากจะเออ
ศิลปินที่โปรดมากเหรอ Jennifer Kim
ที่ชอบเป็นเจนนิเฟอร์คิมแล้วมีใครอีกอ่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนหนูหน้า หน้าหนูเหมือน Jennifer Kim แต่ว่าใบหน้านี้ก็ไม่ธรรมดานะ
<laughs>
กว่าจะได้ใบหน้านี้มาก็พูดแบบไม่ อ ไม่อายก็หลายล้านอยู่ เหมือนกัน
อันนี้อันนี้หนูก็เปิดเผยนะบางคนเขาจะค่อนข้างจะลับนิดนึงส่วนตัวนิดนึงนี่น่ารักมาก
ทำค่ะหนู หนูทำทุกอย่างยกเว้นตาขาว เพราะว่าสิ่งที่หนูทำมันคือสิ่งที่หนูต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่องานที่หนูรัก หนูรักในการแสดง
อ่า
หนูอยากทำสิ่งดี ๆ ให้กับสังคมนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงหรืออะไรใด ๆ ก็แล้วแต่ หนูพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกาย อุปนิสัย สันดาน หรือบุคลิก หนูพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่หนูรัก แล้ววันนี้หนูก็ทำไมต้องอาย
อ่า
ถ้า
เขาก็เขาก็ทำกันไปหมดสมัยนี้แล้วยุคนี้แล้วและที่สำคัญหนูงามจากข้างในด้วยไง
ถ้าไม่ทำก็ไม่สวยไงคะ ใช่ครับ <laughs> ขอบพระคุณครับ
อันนี้ยิ่งบอกว่าศาสนาพุทธเนี่ยโอ้โหอันนี้คือเป็นสิ่งที่เออเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับเป็นเกราะได้เปรียบอะในการจะทำมามันเป็นมงคล
ครับพี่
มันเป็นมงคลกับชีวิตยิ่งคบคนดีก็ยิ่งเป็นมงคลกับชีวิตแล้วทีนี้งานพี่รู้มาว่ามีงาน ละครหนัง
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังตอนนี้งานห็
ก
นังที่ว่าเรื่องนาคเหรอเกี่ยวกับแม่นาคพระโขนงทำนองคนละอันกันหรือเปล่า
ตอนนี้หนู ไม่ไม่ใช่ค่ะอ่า เป็นภาพยนตร์เรื่องนาค เรื่องเล่าจากชาวบ้านเป็น
แต่ไม่ใช่ เรื่องแม่นาคอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคร่าว
ไม่ใช่ค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องนาคเกี่ยวข้องกับ อ่า พ่อปู่นาคราชเกี่ยวข้องกับพญานาค
ๆอ๋อ โอเค อ่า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 
เป็น เรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้าน เป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องจริงนะคะทุกคน
เออเออเออ
มีทั้งหมด แปด ผู้กำกับนะคะ แล้วก็มีผู้กำกับชื่อดังก็คือมีพี่ปอ
อืม
เอ่อ มีพี่ปื๊ด
พี่ปื๊ด่
พี พี่ออส
ผู้ดังมากอ่าอ่าพี่ออสภาคภูมิ
ใช่แล้วก็ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ก็มีพี่ปื๊ด พี่ออส แล้วก็มีทั้ง ทั้ง
ปรัชญาปิ่นแก้ว
พี่ปรัชญาแล้วก็ผู้กำกับจากประเทศลาว ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างขึ้นมาสายสัมพันธ์ใจ
อ๋อครับ อยากดูมาก
ไทยลาว
อยาก
มันสร้างจากเรื่องจริงมีทั้งหมด แปด ตอนด้วยกัน แปด ผู้กำกับ อ่า เดือนเมษาเนี้ยจะเข้าโรงทุกโรงภาพยนตร์ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจไปดู
อยากดูอยากดู
ไปดูเป็น ไปดูเป็นกำลังใจให้หนูลิลลี่ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เห็นร้องเพลงบนเวทีด้วยแล้วก็ยังไงบ้างเห็นบอกว่าจะมีผลงานอะไรออกมาไหนบอก
<laughs> คือเอ้ยพูดถึงเรื่องนี้ก็ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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 
<laughs> อันนี้น่ารักมากเนี่ยความน่ารักของหนูเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละเออ
ครับ ขอบคุณครับก็
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
หนูต้องบอกว่าหนูหายใจเนี่ยมันก็ยัง มันก็ยังเพี้ยนแล้วนะ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบนั่งฟังจนจบแล้วไม่หนีนะ
<laughs>
โอ้ยัง
นี่ไงพี่สาว
ยังเมตตา
<laughs> ยืนเท่ๆอยู่
ยัง ยังเมตตา ยังเมตตาลี่ก็ แต่ว่าด้วย ด้วยเสียง ด้วยเสียงอันทรงพลังของลี่
<laughs>
พูดยัง พูดยังเพี้ยนเลยใช่ไหมคะ หายใจยังเพี้ยน ก็ด้วยเสียงเนี้ยแหละค่ะลี่จะพัฒนา
ไม่หรอกไม่ได้เพี้ยนหรอกเมื่อกี้ฟังดูแล้วโอเคอยู่นะโอเคอยู่นะ
ลี่จะพัฒนาเสียงนี้เพื่อที่จะทำซิงเกิลเป็นของตัวเองเร็วๆนี้ลี่ก็ได้มีโอกาสจากผู้ใหญ่นะคะ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณพี่นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ขอบพระคุณครับ
ได้เลย
บ๊ายบาย
อ่ะ โอเคเลยนี่น้องลิลลี่นะฮะเดี๋ยวต้องไปพักผ่อนไปคิวยาวมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ